สวัสดีครับ นี่สิมายามตุ้มนะครับพี่น้อง ใส่ตุ้มปลาแยงครับ ตุ้มยาวๆครับ ตุ้มปลาขะแยง นี่ก็สิลงไปยกไปย่อก่อน อากาศก็บ่แจ่มใสดอกครับ อยู่ในฝั่งซี จักสิถืกสิเข้าหรือบ่เข้า บ่ทันฮู้ครับ เดี๋ยวสิไปยามเบิ่งก่อน น้ำก็บกแฮงครับ อันแต่ก่อนแต่เก่าก็ว่าน้ำบกนี่มันบ่เข้าครับ มื้อนี้จักจั่งใดบุนี่ เดี๋ยวสิลงไปยามให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะ ก่อนครับ โอ้ น้ำบก ตุ้มเพียงหัวเข่าด้วยน้ำ โอ้ เข้าแน่อยู่ตัวครับพี่น้อง เข้าแน่อยู่ตัว เข้าแน่อยู่ครับพี่น้องเอ้ย ปลาขะแยง เกือบท่วมคุ้มครับ ปลาขะแยงครับพี่น้อง เกือบท่วมคุ้ม ถืกอยู่ตัว โอ้ เต้นสะซ้ายทั้งหมด โอ้ ประหลาดนำ ปลาขะแยงครับพี่น้อง ใส่คุก่อน โอ้ มีปลากดตัวหนึ่ง แล้วเมื่อละครับ นี่ เก็บแล้วแล้ว ได้หลายอยู่ครับพี่น้อง ดูมันกลางคืน โอ้ย มันมืดครับ นี่ก็ได้หลายอยู่ มันทึบปลวก มันติด มันทำเฮ็ดความสะอาดบ่ได้ครับพี่น้อง ไปเฮือนก่อน บ่ได้ใส่ผ้าใส่นี่หรอกครับ นี่ตุ่มผมเฮ็ดมาใส่เลยนี่ครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งนำคลิปเถอะ ตอนผมเฮ็ดครับ ป้าใส่ตุ่มมาวังหนึ่งครับ อยู่พุ่นก็ล่าแล้ว มาให้เบิ่งอีก อยู่พี้ อยู่พุ่นบ่ได้ล้าง ล้างอยู่พี้ครับพี่น้อง มันจะปลาขยง ปลากดนำแน่ ทำสะอาด อยู่พุ่นมันหมองโพด ติดแต่ปลวก
อย่าแนม อย่าแนม
ได้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย หลายเติบอยู่ ตุ้มใหม่ครับ ตุ้มเด่น ทำเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอยู่หั่นแหละ อยู่นำหม่องเฮ็ดงานแหละครับ นี่ก็มาใส่ ใส่เลย ถืกเลยครับ ได้เลย นี่ก็พี่น้องได้เบิ่งแค่นี้แหละ ได้ให้เห็นกับตุ้มใหม่ครับ พี่น้องสั่งให้เฮ็ดกะจักสิเฮ็ดให้ได้จังได๋ดอก
ไปดูปลา เอาไปดูปลา
มีเวลา
ดูปลาไป
นี่
โอ้โห ดูปลา
ป๋าแยว บ้านทุ่งครับ
จะไม่จะลงแต่เต้าไฟ